หาถ่ายตรงนู้นตรงนี้มาพอได้ลง เมื่อคืนนี้ก็ ทยอยลงไปทีละ นู้นทีละนิดละหน่อยทีละคลิปต้องคลิปเออรวมๆแล้วก็ ไม่หกเจ็ดนั่นดิ ก็มี คนเข้าไปชมให้ เยอะ เยอะอยู่ ก็ได้กับคลิปนี่แหละ ถ้าไลค์นี่ก็ไม่เท่าไรหรอก เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อีกสักน้อยกันเนาะ ถ้าเก็บพริกเนี่ยไม่ค่อยรีบหรอก แต่ถ้าปลูกผักได้ใช่ เพราะเราถอนต้นมาแล้วไม่รีบไม่ได้ คุณพี่สันทนีทักสวัสดีค่ะน้องนี้กอดกอดปนี้ หา หายเงียบเหมือน ข้าว เหมือน ข้าวกลีบเมฆเลยนะ หมายถึง สวัสดีรวมนะคะไม่สะดวกพิมพ์จ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้น้องสตาร์สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะกดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะน้องสตาร์ค่ะ ป้านีบอกว่าหายเงียบ เหมือนเข้ากลีบเมฆเลยนะแม่นผู้ใดโน้หายเงียบ <laughs> จะเป็นอันจีรภาจีรภาไปหาได้แต่คลิปอันนี้แหละ คลิปคลิปยาวนี่แหละ คลิปสั่นบ่ได้เลย เอ่อ พี่นิพาพรก็คือกันส่วนมากก็สิไป หลังบ้านนี่ละ ไล่สุดเนี่ยยังยังยังบ่มีปัญหาจากบ้านเที่ยวอัน หลังบ้านที่อัน ยามเพิ่นขึ้นไล่ไปบ่ทันเนี่ยยังไปได้สะดวก เก็บอะไร คะเก็บพริกเหรอจ้าจ้าเก็บพริก เก็บพริกเนี่ย จะเอาไปขายตอนเย็นไง ก็จะเอาตำใส่กระปุก น้อยๆขนาดเนี้ยเอาไว้ กินเวลา อยากกินไง คุณพี่สันทนีทักน้องปูปูสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณพี่ อ๋อบ่แม่นคุณพี่นิพาขอโทษขอโทษอยู่ใกล้กันเนาะ คุณพี่นิพาพร ทักน้องปูปูสวัสดีปีใหม่ค่ะ <laughs> อยู่ไกลกันเลยเดี๋ยว คุณพี่สันทนีก็กดกอดน้องแมวก็ ส่งสติกเกอร์ อันนี้มังคุดติดดาวตัวเนาะ แม่ปูปูพี่ พี่ พี่ยังสวัสดี ปีใหม่ค่ะ แม่ปู พี่ พี่ พี่อย่างน้อเนี่ย พี่ พี่บัตรจิ พี่บับจิ ผู้ใดน้อเนี่ย โอ้ น้องชาย น้องชายนิคม น้องพี่ น้องรักพี่ มาหาพี่จิ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เมื่อคืนนี้ดึกๆพี่ก็ไปหาน้องไปทักทายไว้หลังบ้านนั่นแหละ พี่ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่น้องไง ก็เลยเออ ขอบคุณขอบใจเด้อ ขอให้น้องชายของพี่จงมีแต่สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน ร่ำรวยตลอดปี ทำช่องก็ให้ปังปังเด้อ น้องชายจ๋า พี่สาวจิทุจ้า กอดกอดขอบคุณขอบคุณค่ะ พี่นิพาพร สวัสดีน้องแมวนอนกินค่ะ พี่นิพาพร สวัสดีปีใหม่คุณนิคมค่ะ นี่ละน้องรักของยายจิอะพี่นิพาพร น้องไทเลน น้องนิคม เนี่ยที่รู้จักกันมานานน่ะ แม่ปูปู คุณสตา สวัสดีปีใหม่ค่ะ น้องนิคมทัก พี่ พี่แปดทุจ้า แม่นผู้ใดของเจ้าเนาะ <laughs> พี่แปดนี่ <laughs> เมื่อกี้นี่ก็อีหยังละบ่ใบไม้ไม่หันอากาศ